สวีดัสสวัสดีครับ ผม NiKY tV และก็เพจนิกี้กินไปทั่ว มาพ้อพี่น้องกันแล้วครับมื้อนี้ NiKY tV สิพามากิน ตำบักหุ่ง กับข้าวปุ้น แล้วก็ ไข่เยี่ยวม้าอีก20หน่วยครับ ถามมาเบิ่งว่าผมสิกินได้จักหน่วย20หน่วย <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงแลงครับ กินแล้วก็แล้วแลงเลย พากินกลับกันนี้ครับสตอบ่แม่นสตอเบอรี่นะครับ <laughs> สตอภาคใต้ครับ บ่เคยกินครับ กินผู้เดียวอ่ะพอดีลูกสาวมา นี่นิว
ขอเอาไว้ก่อนนะคะ
นั่งกินกับพ่อไหม ไข่เยี่ยวม้าลูกสาวครับ นั่งตักพ่อก็ได้อ่ะ ข้าวปุ้นครับข้าวปุ้นอีกโลนึง อ่ะบ่รอสางเขาไปลุยกันเลย กินถนัดบ่น้อเนี่ยเนาะนิวกินไหม
หนูแค่นั่งดูพ่อกินเฉย
เอามานั่งตรงกลางมันพ่อไม่ถนัดวะ <laughs> ลูกสาวมาให้กำลังใจโอ้ยหดหัวลูกสาวซะเนาะ
มีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
<laughs>
เราอยากดูอ่ะ
นั่งยืนอยู่ นั่งยืนอยู่
พ่อ กินไข่ปะล่ะ
นี่มายืนดูข้างๆพ่อโอ้
พ่อไข่มาทำไมถึงยังไม่กินไข่
พ่อกินไข่โจเพื่อนๆมาแล้วครับเด้อ
และ
แล้วแรงครับแล้วแรงมาเลย กินอยู่หน้าบ้าน
ทำไมถึงไม่กินไข่ล่ะ
ยืนอยู่ครับ
และทำไมถึงรอนาน เหมือนที่แต่งหน้าเลยตั้งหาก
น้ำหุงเผ็ดๆตำทั่วๆครับ น้ำปลาแดงนัวๆอ่ะเดี๋ยว ลืมแนะนำ ไข่เยี่ยวม้านี่เดี๋ยวอัน ผมสิบอกร้านค้าให้ ผมจะใส่ ลิงก์ Facebook ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับเด้อ หันบอกว่ามาจากช่อง NiKY TV หรือว่าเพจนิกี้กินไปทั่วนี่เดี๋ยวเพิ่นสิลดให้พิเศษนะครับ สุดยอดในค่าใจดีลดให้ พวก เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดแกงเส้นเฮ็ดโพโลเดี๋ยวไปร้านเพิ่นเลยครับเดี๋ยวผมสิใส่ลิงก์ Facebook ให้ เพิ่นซื้อ พี่เพ่นคนสวยครับใจดีพ่อ จริงไหมครับ
มา
ลูกสาวมาให้กำลังใจครับบริกินน้ำ ผมกินไปหน่อยหนึ่งแล้วเด้อนับใส่กันเด้อเพื่อนๆเด้อ
พ่อเมื่อไหร่จะกินไข่กันแน่
เนี่ยเอา ของหน่วยที่สองครับ อร่อยนะนี่มันกับพ่อไหม
ไม่อะค่ะ
อันนี้ไม่ได้ต้มยังเลยครับแกะหน่วยกับกินเลยครับใครจะมา สุดยอดครับ สองหน่วยครับ เดี๋ยวมาเบิ้งอันนี้ครับสตอครับ มาเป็นสตอเบอรี่นะ <laughs> นี่กินกับพ่อไหม
ไม่อะค่ะหนูแค่ดูพ่อกินเฉยๆ
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับเพื่อน
เดี๋ยวดูพ่อ
คล้ายๆ
ตัวตาเหรอพ่อ
คล้ายๆ มากระถินครับ มากระถิน แต่มันจะหึ่นกว่าครับ
พ่อ
คล้ายๆ
เมื่อไหร่จะกินไข่กันแน่
โอ้ยพ่อก็กินสองลูกแล้วนี่ครับ
หนูมาดูพ่อกินไข่นะ
<laughs> หนูมาดูพ่อกินไข่กันลูกสาวอ่ะ ไม่กินกับพ่อจริงเหรอ
เราขอดูการ์ตูนก่อนแป๊บนึงนะ
ครับ ลูกสาวกลับมาเบิ่งการ์ตูนข้างๆนี่แหล้ว น้ำปลาร้าก็คือกันนะครับเด้อผมก็ซื้ออยู่ร้านแล้ว มีให้ซื้อหลายเยอะครับ
หนูจะนั่งข้างล่างนะ
เพิ่นอยู่ตลาดสดกุมภาวะนี่นะครับร้านเพิ่น
นะคะหนู พ่อ
ครับ
หนูจะนั่ง
เดี๋ยวผ่อนเสียงการ์ตูนลงหน่อย เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้ยินพ่อพูด
พ่อก็พูดฟังดูสิ
โอ้แซ่บ ไข่แดงๆครับ
พ่อหนูไม่มีที่นั่งอ่ะ ไม่ที่นั่งเล็กๆอ่ะ
งามงามครับ
พ่อหนูขอนั่งจากพ่อได้ไหมคะ
เอาเลยค่ะตามสบายเลยค่ะ โอ้แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้องเด้อไปเลิกงานแล้วก็มากินน้ำกัน เอากินถ่า <laughs> จากให้จากสวนกันมาเลยครับเด้อแล้วแรง นี่ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขา น่ากดไลค์กดแชร์ เป็นทหารก็ยังนะครับกดแชร์ให้เนี่ย เดี๋ยว กราบงามๆ จับ ตั้งนี่ กินบ่เป็นที่ดีครับแต่ต่อผมเห็นเขากินไปแต่ผมก็เลยซื้อมากินบ้าง มันเป็นเหื่อนๆตั้งไหนกับบุ นิวหันหน้าไปเร็วหันหน้าไปเพื่อนรู้แล้วหันหน้าไปทางนู้น
ทำไมถึงหันหลัง
<laughs> หันหลังให้เพื่อนยังไงนั่งหันหน้าให้เพื่อนสิ บ๊ายบายเพื่อนๆนะ บ๊ายบายเพื่อนๆดีค่าก่อนดีค่าด้วย ดีค่าให้เพื่อนๆหน่อย
เดี๋ยวหนูกินข้าวเองกดตรงไหนอ่ะ
มาดีค่าเพื่อนๆตรงนี้แหม
แต่หนูยังไม่ถึงอ่ะ
มาบัดดีค่าเฉยๆแหม บัดดีค่าเพื่อนๆแหมเดี๋ยวผมแกะอันในสตออยู่นะครับเด้อ มัน เป็นเปลือกอิหยังกับบ่รู้ นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะปรึกษาสวัสดีค่ะอะไรเด้อครับเด้อ กินนั่นเรื่องกินนี่กินบ่หมดแท้ครับ ว่ากินโซ่กินให้พี่น้องอยากกินน้ำ ตำหุ่งผมว่าเป็นเสื่อมหุ่งมา <laughs> ตำเองกินเองครับนักเลงพ่อ เพื่อนบ้างไข่แดง ไข่แดงเยี่ยมๆครับ มีข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่เขาท้าเลยครับ ลูกสาวกับว่าเบิ่งการ์ตูนข้างๆเนี่ยนะครับ อันบ่ได้ยินตั้งไหนกะ ขอโทษหลายๆด้วยครับเด้อ แซ่บอยู่ครับอันสตอตั้ง กินบ่เป็นครับมันเป็นหึ่นๆมา อันคนมักกะแซ่บอยู่นะครับอันคนมากิน ไอ้ผมกินแล้วมันเป็นหึ่นๆมา <laughs> ขอโทษเพื่อนๆหลายๆ หาหน่วยเหรอครับ เอาปุ่นกลับไปเราเครื่องโล โอ้อิ่มไข่เลยครับบัด เมียมากินน้ำกับบ่มาครับ อยากอายกล้อง โอ้แซ่บเผ็ด อิ่ม เอาเป็นว่า ตำซั่วกึ่งตำซั่วครับ กับ ไข่เยี่ยวม้าแล้วก็ หมักสตอครับ ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ ตั้งแต่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องนิกี้ที่โอ้ขอโทษครับให้ช่อง NiKY TV เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้ พี่น้องได้เบิ่งกันได้รับชมรับเบิ่งกัน ตั้งในมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ